พระสงฆ์ที่สองนะครับ ทางด้านฟ้า ถวายพระคุณเจ้า เสร็จแล้ว วางข้างๆเลยวางข้างๆวางข้างๆวางข้างๆเลย ยังไม่ได้ประเคนพระเอาประเคนสงฆ์ก่อนเอาวางข้างๆประเคนข้างๆเลยวางเลยวางเลยทั้งสองเลยวางเลยครับวางเลยครับวาง เชิญครับเชิญครับท่านที่มีผ้าไตร ท่านที่มีผ้าไตรวางเลยครับวางเลยครับวางเลยคนที่เป็นบริวารผ้ากฐินเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพระสงฆ์จะได้ฉันเอาพนมได้รับธรรมเนาะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระครูวรนายกสิทธาคม พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสี รักษาการเจ้าอาวาสวัดแจ้งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ผู้เป็นประธานกฐินสามัคคี พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรภาคในอาวาสนี้ ก็แต่ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ถูกเคลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแก่กลาง มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการนำสันและปินทโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถที่จะทำซึ่งกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สา
สาธุ
มีคนช่วยผมยกเลย
มาทุกคนแม่มาต่อมายกประเคนด้วยกัน
ตอนนี้มีพระไตรที่เหลือประเคนพระคุณเจ้ามีพระไตรครับเอาประเคนเลย ประเคนพระคุณเจ้ารูปต่อ เดี๋ยวให้ถวายอัฐบริขารก่อน มีบาตรมีเจ้าภาพ เอาบาตรอยู่ไหนเนาะใครเป็นเจ้าภาพบาตรครับเอามาประเคน เชิญครับเชิญครับที่เป็นเจ้าภาพเนาะ เอาของมาก่อนเนาะโอเค เอานี้ผมออกกฐินนะใคร มีหมอนไหมมีเจ้าภาพไหมครับหมอน
หมอนย่าม
หมอนย่ามหมอนย่ามผ้าห่มนะรองเท้านะรองเท้า สาธุ มีย่ามไหมครับมีย่ามไหมเอาย่ามมาโอ้ย่ามสีชมพูอย่างงามเลยจ้าจ้า เอาเวลากฐินด้วยครอบใจด้วยอาจารย์ครับถวายพระอาจารย์นะ มีรองเท้าไหมใครเป็นเจ้าภาพ เครื่องไทยธรรมและองค์ครองอภิรัตเชิญแม่ก่อน ประเคนนี่แล้วอีกสองอันนะ ยืนก็ได้พี่วางไว้ ตรงนี้ นี่ก่อน
ผู้สวดแม่
อันนี้ผู้สวดแม่ผู้สวดอีกสององค์ อีกสองลูกครับสองลูกโอเค โอเคนะ เลยยังไม่ได้ครับหลวงพ่อยังไม่ได้เอาสังฆทานไหน